จริยาบท เรื่อง ผู้ถือเอาความรักเป็นที่พึ่ง คนมีความรักในผู้ใด ย่อมต้องการความรักตอบจากผู้นั้นบ้าง แม้จะได้รับอย่างอื่นตอบแทน ก็ไม่ปลื้มใจเท่าได้รับตอบแทนด้วยความรัก คนมีความรักย่อมถือว่า รักต้องตอบแทนด้วยรัก ท่ามกลางความเกลื่อนกล่นวุ่นวายแห่งนานาปานกชาติ ผู้กระเสือกกระสนเพื่อยังชีพให้เป็นไปนั้น มีนักพรตรูปงามผู้หนึ่ง มีเกศาอันสั้นประมาณหนึ่งองคุลี มีผ้าย้อมน้ำฝาดสีเหลืองหม่นเป็นเครื่องห่อหุ้มกาย มีจักษุทอดลงต่ำบอกลักษณะแห่งผู้สำรวมอินทรีย์ ดำเนินไปช้าๆอย่างผู้สงบ ท่านเป็นอนาคาริกมุนี ไม่มีเรือน อาศัยภักษาที่ผู้อื่นให้ด้วยศรัทธาเลี้ยงชีพ อาศัยอยู่ตามโคนต้นไม้บ้าง ท้องถ้ำบ้าง แนวป่าบ้าง แต่บางคราวก็ประทับณโลหะปราสาทหรือเสนาสนะก่ออิฐถือปูน มีประตูหน้าต่างอันมิดชิด สุดแล้วแต่ผู้มีศรัทธาบริจาคถวาย ทรงมีความเป็นอยู่ง่าย แต่ทรงทำงานอันยิ่งใหญ่ งานช่วยเหลือวิญญาณของมนุษยชาติเป็นงานอันสูงสุดเท่าที่มนุษย์และเทวดาจะพึงมีทำไม่มีงานใดในพิภพนี้ ที่จะประเสริฐยิ่งกว่านี้ ขณะเดียวกัน ไม่ทรงต้องการอะไรเป็นเครื่องตอบแทน ทรงทำงานอย่างอยู่เหนืองาน ไม่ติดในงานและผลของงาน ทรงเป็นอิสระอย่างเต็มที่ อนาคาริกมุนีผู้นี้ เป็นที่รู้จักกันในนามว่า พระโคตมะภควาน ทรงเป็นศาสดาที่พระสาวกเลื่อมใสอย่างไม่คืนคลาย ทรงทำอย่างใดตรัสอย่างนั้น ตรัสอย่างใดทรงทำอย่างนั้น ไม่มีความลับ ทรงวางพระองค์ไว้ในที่แจ้งซึ่งใครๆก็อาจเห็นได้ แต่ทรงมีคุณธรรมล้ำลึกยากที่ใครจะหยั่งถึง เช้าวันนั้น เด็กหนุ่มในสกุลพราหมณ์ผู้หนึ่ง ออกเดินเล่นแต่เช้า ได้เห็นพระสักยมุนีผู้เลิศด้วยพระรูปสมบัติและสมบูรณ์ด้วยพระอริยบทอันงาม เขาตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ที่ได้เห็นสิ่งสวยงามอันตนไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นสิ่งงามที่ไม่ก่อให้เกิดความร้อน เขาเที่ยวตามดูพระผู้มีพระภาคเจ้า อย่างไม่อิ่มไม่เบื่อ รู้สึกมีความสุขมีปิติน้อยๆสิ่งใดก่อให้เกิดความสุข สิ่งนั้นย่อมชักนำให้คนทำซ้ำ นี่คือรากฐานแห่งสัญชาตเวของมวลมนุษย์และสัตว์ทั้งปวง ด้วยเหตุนี้ เด็กหนุ่มจึงทำซ้ำโดยการเที่ยวตามดูพระตถาคตเจ้าทุกวัน ดูอย่างไม่มีเบื่อ มองอย่างมีความสุขทั้งกายและใจ เขาคิดว่า ทำอย่างไรหนอ จึงจะได้อยู่ใกล้ชิดพระโคตมะพุทธะตลอดไป โดยไม่ต้องเที่ยวตามมองเที่ยวดักดู มองเห็นทางว่าการบวชเป็นสาวกของพระองค์เป็นทางที่ดีที่สุด เขาขอบวช พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยในอนาคตของเขาแล้ว ก็ทรงอนุญาตให้บวช เมื่อบวชแล้ว ก็ไม่เป็นอันท่องบนสาธยายพระธรรมหรือหัวข้อกรรมฐานใดๆ ได้ยืนเดินนั่งในที่ที่สามารถจะเห็นพระรูปกายแห่งพระสักยมุนีได้เท่านั้น ใจของท่าน จดจ่ออยู่ในพระผู้มีพระภาค จนไม่อาจสลัดได้ พระศาสดา ทรงปล่อยให้เหตุการณ์เป็นไปเช่นนั้น มิได้ตรัสเตือนอะไร ทรงคอยให้ญาณของพระวักกลิแก่กล้า พอที่จะรับพระธรรมเทศนาได้เสียก่อน ต่อมาเมื่อทรงทราบว่า พระวักกลิมีความพร้อมพอสมควรแล้ว เหมือนผลไม้ที่แก่พอควรแก่การเก็บมาบ่มได้แล้ว พระองค์ก็เริ่มเก็บผลไม้นั้น จากต้นโดยตรัสว่า วักกลิ ประโยชน์อะไรของเธอด้วยการดูร่างกายอันเปื่อยเน่านี้ วักกลิ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม แม้พระศาสดาจะตรัสอยู่อย่างนี้ พระวักกลิมิได้ละการแลดูพระศาสดา คงเที่ยวตามดูพระองค์อยู่อย่างเดิม ต่อมาเมื่อจวนเข้าพรรษา พระผู้มีพระภาคทรงดำริว่า ภิกษุนี้ต้องให้สังเวชเสียก่อนจึงฝึกได้ เพื่อให้พระวักกลินั้นสังเวชสลดใจ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า วักกลิ เธอจงหลีกไปเสียเถิด อย่ามาพบเห็นเราอีกเลย เราไม่ต้องการพบเห็นเธอ เธอเป็นพระหัวดื้อ ด้วยพระพุทธดำรัสนั้น พระวักกลิจึงมิอาจอยู่ต่อพระพักตร์พระศาสดาได้ ท่านรู้สึกเสียใจมากที่พระผู้มีพระภาคไม่ได้เห็นความจงรักของท่านเป็นสิ่งสำคัญ คนมีความรักในบุคคลใด ย่อมต้องการให้บุคคลนั้น รักตอบตนบ้าง มากหรือน้อยแล้วแต่กรณี เมื่อมิได้รับความรักตอบ ย่อมต้องเสียใจเป็นธรรมดา แม้จะให้คนอื่นแทน ก็ไม่ปลื้มใจเหมือนได้ความรักเป็นเครื่องตอบแทน รักต้องตอบแทนด้วยรัก แต่พระศาสดาไม่มีความรักที่จะให้ใครเสียแล้ว ทรงมีแต่พระเมตตากรุณาอันบริสุทธิ์ ทรงกระทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ผู้อื่น มีทางใดที่จะเป็นประโยชน์แก่เขาได้ ก็ทรงทำอย่างนั้น แม้เขาจะเกลียดพระองค์ เพราะกระทำเช่นนั้นก็ทรงยอม ตลอดพรรษานั้น พระวักกลิไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระศาสดา ไม่กล้านั่งหรือยืนเดินในที่ที่พระศาสดาจะเห็นท่านได้ ความน้อยใจอันสั่งสมมาเป็นเวลาสามเดือน ได้ขึ้นถึงขีดสุด ท่านคิดว่าเมื่อพระศาสดาไม่ทรงโปรดปรานแล้ว จะมีชีวิตอยู่ทำไมต่อไป ความตายประเสริฐที่สุดสำหรับเราผู้หมดหวังเช่นนี้ ท่านขึ้นสู่ภูเขาคิชกูฏ ตั้งใจว่าจะกระโดดลงมาจากยอดเขาให้ชีวิตแตกดับด้วยอาการนั้น ขณะนั้นเอง พระศาสดาทรงทราบกิริยาของพระวักกลิด้วยพระญาณและด้วยทิพยจักษุ ทรงทราบว่า พระวักกลิเมื่อยล้าแล้วในการขึ้นภูเขา มีพระประสงค์จะทรงอนุเคราะห์ให้อุปนิสัยแห่งมรรคผลของพระวักกลิถึงที่สุด จึงทรงเปล่งพระรัศมีไป เสมือนปรากฏอยู่เฉพาะหน้าของพระวักกลินั้น เพียงแต่เห็นภาพนั้นเท่านั้น ความเศร้าโศกโทมนัสอันมีประมาณยิ่งของท่านก็สิ้นสูญไป ปิติปราโมทย์เกิดขึ้นแทน เพื่อให้ปราโมทย์ของพระวักกลิเต็มบริบูรณ์ พระศาสดาจึงตรัสว่า ภิกษุผู้มากด้วยปราโมทย์เลื่อมใสในศาสนาของพระพุทธเจ้า พึงบรรลุสันตบทอันเข้าไประงับสังขารและเป็นสุข และแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงเหยียดพระหัตถ์ตรัสเรียกพระวักกลิว่า มาเถิดวักกลิ อย่ากลัวเลย จงดูพระตถาคต เราจะยกเธอขึ้น เหมือนคนช่วยพยุงช้างที่จมอยู่ในเปลือกตมฉะนั้น ด้วยประการฉะนี้ ปราโมทย์อันแรงกล้าเกิดขึ้นแก่ท่านเพราะคิดว่า เราได้เห็นพระทศพลแล้ว และพระองค์ยังตรัสเรียกเราว่า มาเถิดวักกลิ ด้วยอำนาจแห่งปิติ ตัวของท่านลอยขึ้น ลอยไปปรากฏตนณเบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาค พอเท้าข้างหนึ่งสัมผัสพื้นภูเขาเท่านั้น ท่านระลึกถึงพระโอวาทที่พระศาสดาทรงประทานแล้ว ข่มปิติเสียได้ บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี ถวายบังคมพระตถาคตแล้วยืนอยู่ณที่นั้นเอง ต่อมา ท่านได้รับยกย่องจากพระศาสดาว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้หลุดพ้นศรัทธา